จริงๆเราก็ติดตามดูในในในโซเชียลมาแล้วก็ ก็ลูกค้าเยอะครับแล้วก็ทุกคนเห็นเออ feedback กลับไป ก็ happy ดี ก็จริงๆแล้วเราเคยทำทำมาแล้วเนาะเราเคยขลิบมาแล้ว แล้วทีนี้เราก็ต้องการเติม เติมให้ทรงให้มันดูสวยขึ้นดูดีขึ้นเพราะ
วันนี้ปรึกษากับแฟนว่ายังไงบ้างคะ
จริงๆก็ ก็บอกมาเติมแฟนก็ไม่ได้ เราก็ไม่ได้ไปทำให้มันแบบอลังการก็ทำให้เหมาะสม ครับก็ไม่ได้ ว่าอะไรนะครับ <laughs> ตอนนั้นทำมาเนี่ยก็คือเราขลิบพร้อมทำนะครับที่หนึ่ง แต่ก็ ก็ มันยังไม่สวยเท่าไหร่จริงๆก็ควรให้ขลิบเสร็จ สักพักแล้วก็เติมก็น่าจะ ดูทรงมันจะปั้นได้สวยกว่าครับ
อยากได้ไซส์อะไรคะพี่บอย
นักห้าสิบสอง ห้าสองห้าห้าอย่างเงี้ยก็พอแล้วครับ
พี่บอยอยากฝากอะไรถึงคนที่เขากำลังมองหาคลินิกที่อยากเพิ่มขนาดเหมือนพี่บอยบ้างไหมคะหรือว่าใครที่หาในส่วนของตัวขลิบแล้วยังไม่ได้ขลิบบ้างเพราะพี่บอยเคยขลิบมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ เหตุของของไอ้เรื่องขลิบเนี่ยเรื่องความสะอาดก่อน จริงผู้ชายไทยส่วนใหญ่ก็ก็ ก็ยังไม่ค่อยได้ขลิบ ก็หนังหุ้มปลายอาจจะทำให้เกิดการหมักหมมของเชื้อโรคอย่างเงี้ยถ้าเราขลิบปุ๊บผมว่าโอเคเลยนะกลิ่นหรือความสกปรกที่เราเหงื่อใครเนี่ยมันมันหมดไปเลย เสร็จปุ๊บเราก็ เพิ่มขนาดนี้มันก็เป็น option เสริมที่เทคโนโลยีปัจจุบันในฟิลเลอร์นี่แหละ ทำให้เราแบบเฮ้ย มีลูกเล่นของของของน้องเราแล้วมันก็ปลอดภัย จริงๆมันก็อยู่กับเราก็หลายปีเหมือนกันนะ ก็ไม่ทำให้ให้ให้ทรงหรืออวัยวะเพศเราแบบ เปลี่ยนแปลงไปจนแบบน่าเกลียดมากนะผมว่าโอเคครับ ดีครับ